ต้นฉบับคลิปจากคาบอท
แอนิเมชั่น
แต่เสียงภาคไทยโดยกัวโดครับผม
ไอ้เฮียกูแสบคอ
ณดาวที่เอเลี่ยนอยู่กันอย่างสงบสุข
เอาเบาๆก็ได้มึงตาย ตายไอ้พวกเอเลี่ยนชาติชั่วน่ารังเกียจตายตายให้หมด
ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ตายพวกมึงต้องตายก้อนหินก็ต้องตายกู
เดี๋ยวก่อนมาคุยกันก่อนเถอะ
ไม่กินปลาร้าตายพวกมึงต้องตายตายมาแน่ตายโจ้มาไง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 
เดี๋ยวก่อน ปล่อยเพื่อนฉันนะ
ไม่รักเพื่อนนะเราอยู่กับเพื่อนมึง
ไม่ต้องห่วงฉันจะปกป้องทุกคนเอง
มึงคิดว่ามึงถือดาบแล้วมึงเทหน้าเราไอ้เอเลี่ยนแน่จริงมึงเข้ามามึงตายมาแน่มึงคิดว่าเป็นใครว่ามึงกล้ากันคืนไรเอเลี่ยนหนังหมามึงอยากตายแล้วตาย
ไม่จะลงกันเลยนะ กินปากไอ้พวกตลก
ทุบแม่งตายมาเอเลี่ยนดอกไม้ เอ้าไม่ใช่เอเลี่ยนดอกไม้ธรรมดาหรอกไม่รู้ไม่ชี้ตายไอ้พวกนั้นฉีกมากกระชากแขนเอาหัวมาดิเอาแขนมาด้วยกูจะขวานไส้มึง
โอ้โหอีกโอ้แขนก็ไป
มาแน่กูจะคันน้ำไหม ไอ้ผมทำไมไอ้เอเลี่ยนหมาตัวไหนเจ๋งมึงเข้ามา
กระทวงแม่ง
เอออะไรอ่ะ
ได้ใจนักละมึง
คิดว่าแทงกูแล้วเล่นจะจบแล้ว
ยังไม่ตายกันนะไม่เอาแล้วไปอยู่กับแม่งแล้ว
ประกอบใหม่แป๊บขั้นแรกติดกาวเรียบร้อยติดดาบติดหัวพ่นสีแล้วก็แต่งอีกนิดอืมเก็บรายละเอียดอืมเสร็จละ
กูฆ่าได้มากกว่าถอยกูตั้งหากโอ้ไฟกูฆ่ามากกว่าสักคนไหมเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะมึงมาแล้วก็รีบสอยตัวไปฆ่าสิวะแล้วกูต้องไปฆ่าตรงไหนควายเฮ้ยก็ตรงที่เมเล่นจะย่างไงไปแหกตาดูไล่ร้อนตายตายตาย แขนขาดต่อไปแน่แน่แน่
แค่ได้ด้วยมึงเป็นคนจริงปะเนี่ย
หมอนไอ้เชี่ยจัดมาหมอนแกกะ
เพื่อนมาเช้ากินข้าวกับอะไรอะ
กะเพราครับ
ไอ้พวกเอเลี่ยนเฮียมาแก่ไปไหมอ่ะพ่อออกออกไปตายอย่าอย่าอ้าอ้าไอ้ไอ้กูจะฆ่ามาไงกะกะเฮ้ยเอเลี่ยนเยอะไปหมดเลยตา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 ย
พลาดได้เท่าไหร่ล่ะครับ
ก็ไม่เคยนับผ้าอย่างเดียวเอาหัวมาเลยตายอุ้ยคนเขียวๆชอบมันทำให้เริ่มเอาหมดแล้วเหรอตายอย่าอย่าไงฝ่ายโจรงงตายตายอ้าตายโอ้ยเฮียมาเยอะจังวะตายอ่ะ